สวัสดีค่ะวันนี้เป็นบรรยากาศที่นาเรานะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้ทำนาเลย แล้วก็นี่ค่ะ เดี๋ยวดาวกับแม่นะคะมาเก็บผักบุ้ง เอาไปใส่สระให้ปลานะคะ ก็มีตัวช่วยใหม่สองตัวนี่ <laughs> ตัวป่วนนะคะ ไม่ใช่ช่วย เอาอีกตัวไปไหนก็ไม่รู้
อืมที่จูดดิ
<laughs> มุดออกมา มุดออกมา นี่นะคะก็เป็นตัวป่วนใหม่นะคะ ก็คือมาอยู่ที่นาตรงนี้ นั่น เอากลับบ้านไม่ได้ค่ะ บ้านเรามีหมาบางแก้วนะคะ ก็มันก็ เจอแมวไม่ได้เลย ก็เลยต้องเอาไว้ที่นานะคะ ตอนเช้าเราก็จะเนี่ย ตอนเช้านะคะ เราก็จะ เอาอาหารมาให้แล้วก็ใส่ใส่ไว้นะคะ นี่ เอาไว้นอนที่ห้างนะคะ แล้วก็เอาไว้ให้เขากิน พอตอนเย็น แต่ตอนเย็นเราก็ไม่ได้มานะคะ มาตอนเช้าทีเดียวเลย ก็คือให้กินทั้งวันไปเลยนะคะ ใส่อาหารเอาอาหารเม็ดวางไว้ให้ ก็จะมาหาวันละครั้ง ตอนเช้า พอตอนเรามาเนี่ยก็จะดีใจออกมาวิ่งเล่นแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มาก็จะอยู่กันแต่ในห้างนานะคะ ไม่ออกมาเลย กลัวนะคะ เพราะว่าแถวนี้ ก็มีหมานะ แต่หมามันไม่กัดแมวค่ะ เพราะว่า แถวนี้แมวเยอะ แต่เวลาเรามาเนี่ยเขาก็จะเล่นเต็มที่ พอเรากลับเขาก็จะเลิกเล่นแล้วค่ะ ดูดิ ความซนของลูกแมว โอ้ย อืม มุด ขา มุดขา ดีนะว่าเจอเจอสองตัวนะคะเขาอยู่ข้างถนน เหมือนใครเอาไปปล่อย เราก็เลยเก็บมาค่ะ เพราะว่าถ้าอยู่ข้างถนนตรงนั้นไม่มีบ้านคนเลยนะคะ แล้วก็มีแต่ต้นไม้ แล้วก็ไม่มีห้างมีอะไรไว้บังฝนเลย ถ้าฝนตกก็ตากฝน แต่อันนี้ก็ยังดีนะคะ เป็นห้างนา ก็เอาไว้กันแดดกันฝนได้ ดู ดู ดูแกล้งกัน นี่ก็เป็น ป่วนป่วนยามเช้าค่ะ